สวัสดีครับพี่น้องครับ อยู่กับช่างอุ้ยครับ วินซิ่งสลิงทองคำ คือเก่าครับ บรรยากาศยามมื้อแลงนะพี่น้องเด้อ อยู่บ้านเกิดเมืองนอนครับผม อำเภอรัตนบุรีครับ จังหวัดสุรินทร์ครับ บ้านนาอุดมครับผม มื้อนี้ก็ซอยเหลือมูลนิธิสายน้ำครับผม ราคามิตรภาพครับ คือมืดสิเนาะพี่น้องเนาะ มืดก็เบิ่งส่ำเห็นนี่แหละครับผม
มันสิมีไม้เขาวิน
ครับผม ซอยพี่ซอยน้องครับ ราคามิตรภาพครับผม อยู่กับช่างอุ้ยครับ วินซิ่งสลิงทองคำ สิไกลสิไกลไปให้ได้เบิดครับผม ให้แต่มีค่ารถรับส่งครับผม ราคามิตรภาพครับ ลากรถแลกเขาก็ได้ครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็อยู่กับมูลนิธิสายน้ำครับพี่น้อง ที่เพิ่นไว้วางใจครับ ทีมงานช่างอุ้ยครับ
จะได้หมอ คือบ่
ดำเนินทีมงานโดยช่างอุ้ยครับ ป๋าเสครับ ช่างต้า ช่างบอมครับ ครับผม สโลแกนก็คือเก่าครับพี่น้องครับ ไม่ขึ้นไม่เอาตังค์ครับ ครับผม
อยากคุยแต่คำนี้
บ่คิดค่าเสียเวลาพร้อมครับพี่น้องครับผม บ่ขึ้นบ่เงินนะพี่น้องเด้อ ครับ ทีมงานช่างอุ้ยครับ จากอำเภอรัตนบุรีครับผม กะฝากนำพี่นำน้องครับ ติดลมตกสาตกคลองครับ ช่างอุ้ยช่วยได้ครับ 0878749987 ครับ บ่ขึ้นบ่เงินนะพี่น้องเด้อ ไม่ขึ้นไม่เอาตังค์ครับ 0878749987 ครับ ภาพอาจสิบ่สว่างไสวปานใดครับพี่น้องครับ กลางท่งกลางทาครับพี่น้องครับ
เขาบ่ได้เปลี่ยนหน้าให้
กะเห็นภาพพอสลัวสลัวครับพี่น้องครับผม
อยู่กับพี่น้องหลาย
ความชัดเจนอาจสิบ่หลายปานใดครับผม เพราะว่าช่างอุ้ยก็มาในสถานการณ์ฉุกเฉินครับ
อาเลินจัด
อาจสิบ่มีไฟมีหยังที่ส่องสว่างให้พี่น้องได้มองเห็นภาพที่ชัดเจนครับผม
ต้อนรับอย่างสวยหรูครับ
ใจ อันนี้ครับ
ลูกพี่ถามว่าไข้บ่
ช่างบอมครับผม
หลังจาก
ถึงสิไข้ปานใดก็
สู้
สู้ครับพี่น้อง เพราะว่าเพื่อพี่เพื่อน้องครับผม
สาน้ำเสียหน้าพี่
นี่นะครับ ตัวจริงเสียงจริงครับ มุดออกมาแล้วครับผม
ระวัง ระวัง
หายไข้มากก็ให้เล่นเลยครับ
เอา สำหรับคลิปนี้ครับ สั้นๆ นวลๆ ครับ กะพอได้พี่น้องได้เบิ่งได้แยงจักหน่อยครับผม สวัสดีครับผม ปฏิบัติหน้าที่จะเข้ากันเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ